สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ วันนี้จะขอพูดคำว่าล้มเหลว ล้มเหลวในวันนี้จะพูดกัน 2 กรณีคือ กรณีเรื่องการพนันกับกรณีเรื่องธุรกิจ การพนันนะครับก็คือกลุ่มคนที่หวังผลที่จะรวยทางลัดเป็น 10 เท่า100 เท่าหรือพันเท่า เปรียบเสมือนว่ารถ10 ล้อวิ่งมาคว่ำหน้าบ้านแล้วไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า ใครคือเจ้าของทรัพย์สินโดยประมาณนั้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยล้มเหลวทางด้าน การพนันเนี่ยเมื่อคนเสียเขาบอกว่าก็อยากจะแก้ตัว เมื่อคนได้ก็อยากจะได้เพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของคนมันก็จะไม่หยุดนิ่ง คนที่ได้ก็จะกลับกลายมาเป็นคนที่เสีย คนที่เสียน้อยก็กลายเป็นคนที่เสียมาก จนกระทั่งบางรายนี่ ล้มละลาย ทรัพย์สินเงินทองที่มีมาทั้งหมดที่ดินบ้านรถยนต์ ก็ต้องขายทิ้งเป็นของเขาทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันตรายมากสำหรับคนที่ ล้มเหลวทางด้านการพนัน ส่วนคนที่ล้มเหลวทางด้านธุรกิจ ล้มเหลวทางด้านธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้สิ้นเนื้อประดาตัวไปเลย สิ่งที่เราได้ดำเนินการไปช่วงนั้นน่ะอาจจะสิ่งแวดล้อมหรือสังคมหรือบริบทของกลุ่มเป้าหมายเรายังไม่ได้มีความต้องการในสินค้าที่เรา ที่จะนำเสนอ มันเลยทำให้ไม่ตอบสนองเขาในทางที่ควร มันก็เลยล้มเหลว ล้มเหลวอย่างนี้ สิ่งที่เหลือมาก็คือทักษะความรู้อาชีพ เครื่องมือ ทีมงาน แล้วก็กัลยาณมิตรในทางคู่ค้า เมื่อวันใดวันหนึ่งเราพร้อมที่จะกลับมาทำงานใหม่อีกรอบหนึ่ง เราก็สามารถที่จะเอากลุ่มก้อนพวกนี้ครับ มารวมตัวกันแล้วก็มาทำธุรกิจใหม่ได้ มันไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยล้มเหลวทางด้านธุรกิจเนี่ยหลายๆคนเห็นว่าเป็นหนี้สินร้อยล้านพันล้านหรือมากกว่านั้นก็ตาม แต่ก็สามารถพลิกกลับมามีรายได้จนกระทั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ก็มีแบบอย่างหลายๆแบบอย่างมากมาย วันนี้ได้คำดีๆจากการที่พี่หน่องไป เชื้อเชิญไปร่วมงานในวันนี้มากก็คือว่าการล้มเหลวทางด้านธุรกิจนะครับ ก็เหมือนว่าการซื้อหวยแล้วเราไม่ทำสถิติ เพราะงั้นมันก็โอกาสที่จะถูกมันก็ไม่มี แล้วก็การทำธุรกิจหรือการทำสินค้าโดยที่เราไม่ตั้งสมมติฐาน 1 เรื่องความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย ความพึงพอใจของกลุ่มเป้าหมาย เขาพึงพอใจอย่างไร เราไม่ทำสมมติฐานสิ่งนั้นมาเมื่อเราทำสินค้าหรือทำอาหารไปตอบสนองกับตลาดมันก็ไม่มีความต้องการตรงนี้ หรือแม้กระทั่งที่ พูดกันง่าย ๆ ก็คือมวยอะครับ ได้แต่ชกแต่ไม่มีเป้า มันก็คือชกลม มันก็เสียโอกาสฟรีๆเนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่ดีๆ ที่อุปมาอุปไมยมาได้ดีมากและได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็อุปมาอุปไมยอีกอย่างหนึ่ง เนื้ออกไก่ ปั่น แล้วไปวางคู่กับ โออิชิ คนก็จะเลือกกินโออิชิซึ่งมันหอมหวานอร่อยเนื้อนุ่ม หรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเอาเนื้ออกไก่ปั่นไปวางบนฟิตเนส ที่ พวกออกกำลังกายเขาออกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ถ้าเกิดสิ่งไหนที่มีคนต้องการ แต่ว่าเราเอาไปวางผิดที่ผิดทาง มันก็ไม่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าเราเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยการทำอะไรต่างๆ ต้องตั้งสมมติฐานทางธุรกิจให้ดีจึงจะออกมาได้ผลดี วันนี้ขอขอบคุณมากแล้วฝากคำคมไว้อย่างหนึ่งซึ่งเป็นคำคมที่ดีมากๆนะครับ หนังห่อเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น โลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมลาย เกิดกับตายเคียงคู่อยู่คู่กัน ขอฝากสิ่งดีงามต่างๆ เอาไว้ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอฝากสิ่งดีงามให้กับผู้ประกอบการที่เอื้อเฟื้อและแบ่งปันโอกาสต่อยอดกันทุกท่านนะครับ จากผมนะครับธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ